แม่คุณผู้ชมค่ะถ้าจะพูดเรื่องทำมาหากิน เราก็ไม่เป็นรองใครนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเรื่องความสวยความงามก็ต้องมาพร้อม ๆ กันไม่ละเลยนะ
อ่าฮะ
บอกเลยว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์ใหม่ล่าสุดของ Madame fin แล้วสวยระดับจักรวาลสวยจริง ๆ น้องปุ๊กลุกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สวยไหม
สวย สวยธรรมดาไม่ได้เสียงยาวๆเอาใหม่
ตั้ง สวยต้องทำอะไรบ้างถึงจะสวยเท่าหนู
โอ้ยพี่หนูแม่ม
แม่ ยังทันเหรอพวกเรา
เอาแค่
เลยแล้ว
เอาแค่เสี้ยวหนึ่งของหนูก็ได้เอาเพราะไม่ต้องทำอะไรบ้างลูก
เอาเลยแล้ว
อยู่ในวงการบันเทิงอ่ะเราเจอแต่คนสวยๆเราก็ต้องแบบขยัน
อืม
ในการที่จะดูแลตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะออกกำลังกายแล้วก็เป็นคนนอนเร็วค่ะคือหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สวยอ่ะเราก็อยู่ในวงการบันเทิงไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนที่แบบขาวนะหุ่นดีตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเป็นคนเจ้าเนื้อต้องออกกำลังกายแบบวันหนึ่งประมาณแบบหรอคะ
อืม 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 อืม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  หนูคิดไปเองเปล่าว่าหนูไม่สวยอ่ะ
หนูรู้สึกว่าหนูอยู่คนเดียวแล้วหนูสวยนะคะ
อ๋อ
แต่พอไปยืนกับคนอื่นแล้วหนูแบบ
แต่จริงๆปุ๊กลุกรู้เปล่าว่าผิวหนูเป็นผิวที่
เฮ้ย
in trend มากผิวสวยม
จริง
ขอบคุณค่ะ
าก
เนาะ
หลายคนมักจะคิดว่าการเป็นดารา
อ่าฮะ
ก็ใช่สิเป็นดาราก็เลยสวยทำอะไรก็ได้หาหมอไหนก็ได้แต่จริงๆคุณผู้ชมค่ะมันต้องมีองค์ประกอบต้องเสียสละกับตัวเองจะกินมากก็ไม่ได้
อ่าฮะ
ไม่ได้
จะนอนน้อยก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
จะตากแดดมากก็ไม่ดี
ก็ไม่ได้
จะไม่โดนแดดเลยก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องแบบหลายอย่างเหมือนที่หนูบอกเขาต้องทำมากกว่าคนอื่น
ก็ไม่ได้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดูแลทุกแบบเลยจนแบบเรื่องกลิ่นเรื่องความหอมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูเป็นคนออกกำลังกายแล้วถ้าเกิดถ้าพี่หนูแหม่มทราบคือเวลาออกกำลังกายเยอะๆค่ะระบบเผาผลาญ
ด้วยอืม อ่าฮะ หนู adventure ด้วย
ดีมากแล้วแบบมันมาพร้อมกับกลิ่นแล้วตอนเด็กๆอ่ะเป็นผู้หญิงที่ออกกำลังกายแต่เด็กอะค่ะแล้วแบบตอนยุคที่มีกลิ่นตัวคือ
แต่เห็นปุ๊ก
อืม
เพื่อนก็จะแบบแก
ชอบปุ๊กลุกอะในยุคที่มีกลิ่นตัว
ยุคนี้เป็นดารา
มันจะมี
ยุคนี้เป็นดาราเรามีกลิ่นตัวไม่ได้
ช่วงฮอร์โมนไง
มันจะมีพี่ทักมันจะมีเปรี้ยว
ใช่ใช่ใช่
มันจะมี
กินผ้า
ค่ะ
เปรี้ยวเขียวๆหน่อย
ใช่เราก็จะรู้สึกว่าแบบ
กินฉุนกินฉุน
เด็กๆจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีปมเรื่องแบบเฮ้ยแบบเราออกกำลังกายเรามีกลิ่นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นก็คือเรื่องกลิ่นอ่ะเป็นอะไรที่ให้ความสำคัญมากๆสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจในการที่เราจะไปไหนแล้วเดินออกจากบ้านทุกวันคือการใช้น้ำหอมโดยเฉพาะตัวนี้ล่าสุดเลยค่ะที่ปุ๊กลุกเป็นพรีเซนเตอร์น้ำหอม
ๆเออ กระทง อ๋อ นี่ไง
Madame fin ค่
ค่ะ
มาดามฟินก็เลยติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์เลย
ะ ใช่ค่ะ
ของหนูมาในคอลเลกชันอะไรคะ
เป็น V Signature ค่ะเป็นรุ่นที่แบบเป็นกลิ่นแบบพรีเมียม
อ่า อ่าฮะ
ถ้าใช้แล้วจะรู้สึกว่าแบบฉันแพงว่ะแก
ฉันแพงว่ะ
ตัวน้ำหอมก็จะมีวันนี้ที่นำมารายการของพี่ๆก็คือจะเป็น Madame fin สีทองค่ะตัวนี้ก็คือจะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความแพงสมมติว่า
จ้ะ
หนูจะไปแบบงานกลางคืน จะเดินพรมแดง หนูก็จะใช้ตัวสีทอง
สีทอง
อ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าอันนี้เป็นสีเงินค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าวันไหนจะแบบทำงานเป็น feel แบบเท่ๆ working woman หรือว่าบางทีอยากจะได้ความรู้สึกแบบ sport sport อะไรเงี้ยค่ะก็จะใช้ตัวสี
อ่า
เป็นสีเงิน
เงิน
อ่า
ใช่ค่ะ ส่วนสีชมพูจะเป็นความรู้สึกแบ๊วๆแบบว่ากินข้าวกับหนุ่มๆเลย
อ่า
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจะกินข้าวกับผัวฉีด
ก็จะใช้สีชมพู ใส่สามเลยค่ะ เพราะว่าคบมาหลายปีแล้วต้องใส่สาม
ผสมผสานผสมผสาน
ลองกินหน่อยได้ไหมลูกนะมาลอง
ได้ได้แม่ต้องอันนี้เลยค่ะ เพราะว่าจะได้สามีรักสามีหลงค่ะ
จ้ะ
คือจะบอกว่าน้ำหอมรุ่น V Signature เนี่ยค่ะ เป็นรุ่นที่กลิ่นน้ำหอมเนี่ยติดทนนานกว่ารุ่นคลาสสิกถึง 3 เท่าค่ะ
ว้าว
ใช่ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบถึงแม้จะมีความแบบจะแบ๊วจะอะไรแต่แบบมีความแพงมีความพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกชอบอะไรใน Madame fin ที่สุดลูก
กลิ่นอ่ะ
หนูชอบที่หนึ่งเป็นแบรนด์น้ำหอมของคนไทย หนูรู้สึกว่าการที่ใช้ระยะเวลาอยู่ได้นานขนาดนี้ค่ะ คือมันต้องเป็นคุณภาพแหละ
ใช่
เพราะว่าเวลาที่เราทำอะไรที่แบบแค่ just แบบหาเงินหรือว่าให้เราได้กำไรอะค่ะ มันไม่สามารถอยู่ได้นานขนาดนี้ ถ้าตัวน้ำหอมไม่ดีจริงอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ดีจริงใช่
อันนี้คือที่หนูชอบเพราะว่าเขาอะเคลมมาเลยนะคะ เขาบอกเลยว่ายิ่งคุณมีเหงื่อกลิ่นน้ำหอมคุณก็จะไม่แบบไม่ใช่กลิ่นอับชื้นใช่
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราหลายๆคนมักจะมีประสบการณ์นี้คือน้ำหอมกับกลิ่นเหงื่อหรือกับกลิ่นกายพอมันผสมกันอ่ะมันเป็นแบบอีกโลกหนึ่งเลยมันจะมี
อือหือ
ใช่
ทั้งความฉุนความงง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าสำหรับกับ Madame fin ไม่เกิดเหตุการณ์นั้นอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าเขาออกแบบมาให้กลมกลืนกับกลิ่นกายของแต่ละคนและกลิ่นเหงื่อเหมือนที่หนูอธิบาย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วที่เขาออกแบบมาพิเศษคือสำหรับคนไทยค่ะ คือประเทศไทยเป็นประเทศที่ร้อน
ร้อน
ร้อน
เพราะฉะนั้นเราจะใช้น้ำหอมที่ไม่ได้ผลิตจากประเทศไทยเขาก็จะไม่ได้เก็ต
ใช
ความเป็นแบ่บ
ใช่
อากาศของคนไทยอะไรเงี้ยค่ะก็
ใช่
จริงๆก็เป็นสิ่งที่แบบรู้สึกประทับใจว่าแบบคนไทยแบบทำน้ำหอมดีๆออกมาแบบนี้ แล้วก็ถ้าจะให้หอมแบบฟุ้งเลยนะคะ
อืม
เราจะต้องแบบอาบน้ำด้วย
ด้วยสบู
สบู่
่
Madame fin เป็นสบู่สมุนไพรค่ะ
ใช่
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีครีมด้วยค่ะที่แบบ
โลชั่นดอกไม้เนี่ยเหรอจ๊ะ
โลชั่นดอกไม
เป็นโลชั่นค่ะ ก็คือ้อาบน้ำเสร็จปั๊บเราก็ทาครีมแล้วก็จบด้วยน้ำหอม
ไม้ โอ้โหหอมติดทนติดนาน
ตอนนี้หอมตลอดทั้งวันเลยทีนี้เนอะ
ใช่ติดทนทั้งวันข้อดีของเขาคือกลิ่น ถ้าเกิดสมมติว่าหนูกับพี่หนูแหม่มฉีดตัวเดียวกัน
อืม
ก็ไม่ได้เป็นกลิ่นเดียวกัน อันนี้คือมันก็มีความเป็นแบบเป็น
ก็อยู่ที่
เอกลักษณ์
ตัว
ฮอร์โมน
ของ
เรา
ของแต่ละ
แต่ละ
เอกลักษณ์
ใช่
คน
คนเนาะ
เอกลักษณ์
ใช่ค่ะ
แหมสวยระดับจักรวาลมาอย่างเงี้ยโปรก็ต้องระดับจักรวาลนะ
เออ
ใช
แม่
ค่ะ
เดี๋ยว่จะบอกก่อนนะว่าจริงๆขวดนี้เนี่ยกี่ ml นะคะพวกลูกขา
อันนี้ 50 ml ค่ะ
50 ml เนาะ
อ่า
คือถือว่าเยอะมากๆค่ะ
ใช่เป็นคอลเลกชันที่ขวดใหญ่เยอะมากๆ
ขึ้นเครื่องได้ขึ้นเครื่องได้
50 ml
ใช่ค่ะ
หอมนานกว่ารุ่นคลาสสิกถึง3เท่า 41 ชั่วโมง
เอาอยู่เลย
ถ้าเราทำงานออกจากบ้านทั้งวันนี่สบายเลยเนาะ
คือเอาอยู่เลยสบายมาก
ใช่
ค่ะ
ถ้างั้นวันนี้คนสวยสวยแบบระดับจักรวาลมาทั้งทีโปรต้องจักรวาลด้วยนะ
อ่า อ่า
ใช่
โปรต้อง
ลูก
แม่
จักรวาลค่ะ
ใช่
ก็ก่อนอื่นเลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ ที่ดูรายการอยู่นะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยจะได้สั่งได้ทัน
ค่ะ
เพราะว่าโปรนี้เป็นโปรที่อยู่ในรายการนี้เท่านั้น แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ on air เท่านั้นนะคะ ก็น้ำหอม V สีทองกับ V สีเงิน 2 ชิ้นเนี่ยปกติราคา 4,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ลดเหลือเพียง 1,990 บาท แต่ถ้าโทรมาตอนนี้นะคะ แถมไปเลยค่ะ V สีชมพูอีก 1 ขวดนะคะ แล้วก็
ว้าเป็นอันนี้เลยครบ 3 ขวดเลย
โลชั่นดอกไม้หลอดใหญ่อีก 3 หลอด ยังไม่พอนะคะ เรามีสบู่สมุนไพรอีก 3 ก้อนด้วย เท่ากับซื้อ 2 ชิ้นนะคะ แต่แถมตั้ง 7 ชิ้น รวมทั้งหมดเนี่ย 9 ชิ้นเลย ปกติราคา 9,540 บาทค่ะ วันนี้จ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ รีบโทรกันเข้ามานะคะ ที่เบอร์ 02 114 6466 หรือ add ไลน์นะคะ @fin9 ค่ะ
เนี่ยจะได้ทั้งหมดที่เห็นนี่เลย
เห็นบอกเซตนี้
เซต
ใช้ได้
นะ
ที่เห็นทั้งหมดอยู่ตรงหน้า
นานเลย
เป็นเซตนี้เลย
นี้ใช้นานแค่ไหนลูกใช้ได้นานทั้งหมดเนี่ย
ใช่ทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้นนี้ หนูว่าได้แบบ
ปี เกือบปี
1
เป็น
เนาะ
ปี
ปีอ่ะ
แต่ถ้าเป็นแบบสายน้ำหอมอย่างหนูก็อาจจะแบบ 6 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ให้ปุ๊กลุกนะคะย้ำโปรยสัก20 รอบนะคะ
น้ำหอมวีสีทองและสีเงิน 2 ชิ้นนะคะ ปกติราคา 4,000 บาทนะคะ แต่วันนี้ลดเหลือเพียง 1,990 บาทค่ะ ถ้าโทรมาตอนนี้นะคะ แถมฟรีไปเลยค่ะ V สีชมพูอีก 1 ขวดนะคะ โลชั่นดอกไม้หลอดใหญ่อีก 3 หลอด ยังไม่พอนะคะ มีสบู่สมุนไพรอีก 3 ก้อนนะคะ เท่ากับว่าซื้อ 2 แถม 7 ค่ะ ทั้งหมด 9 ชิ้น ปกติราคา 9,540 บาทนะคะ วันนี้จ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นนะคะ รีบโทรเข้ามาเลยนะคะ ที่เบอร์ 021146466 หรือ Line นะคะ @fin9 ค่ะ
นี
แป๊บนึง่นะฮะ
อะไรอ่ะ ฮะคุณแม่
ที่บ้านไม่ได้ทามา
คุณทาเอาเป็นเอาตายโอ้ย
เอ้าทำไม
คุณมานั่งทาอะไรตรงนี้
ที่บ้านไม่ได้ทาลูก
ไม่ได้ทามาจากบ้านหรือไง
หมดพอดีค่ะคุณแม่น้องทรายส่งให้พี่ด่วน
ในวงการมีใครบ้างที่คุ้นเคยเจอกันแล้วได้กลิ่นมีใครบ้างคะสำหรับปุ๊กลุก
พี่พุทธพี่จุ๋ยค่ะ
อ่า
น้องใหม่ดาวิกา พี่ดิวอริสลาค่ะ
จ้ะ อ่า
เห็นไหม
ที่แบบใช้กันประจำพี่ใหม่เจริญปุระค่ะ
อืม
ใช่ ก็ถือว่าเป็นน้ำหอมที่ดาราให้ความมั่นใจใช้กันเยอะเพราะว่าพวกเราคือหยุดอยู่ที่มาดามฟินกันหมดทุกคน
ใช้กันเยอะ ใช่ค่ะแม่
เย
เลย
้
แต่ตอนนี้ต้องระวังของปลอมนะคะเพราะว่ามาดามฟินเนี่ยขายดีมากแล้วก็มีคนที่แบบปลอมแล้วมีไปวางขายตามร้านค้าทั่วไปบอกเลยว่านั่นไม่ใช่ของมาดามฟินนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เราต้องเช็ค
เพราะฉะนั้นซื้อในรายการเดียวเนาะ
ของ ซื้อในรายการหรือว่าเข้าไปในเพจของมาดามฟินโดยตรงเท่านั้น
ซื้อในรายการ
อ่าฮะ
นะคะนั่นคือของแท้
ค่ะ
และนี่คือคอลเลกชันที่คุณจะได้นะคะใช้กันได้
รีบเลยจ้ะรีบเลยจ้ะ
เต็มๆเลย 1
คุ้ม
1 ป
ปีสุด
ี
ใช่
คุ้มเลยกับการลงทุนครั้งนี้
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณน้องปุ๊กลุกแล้วก็ขอบคุณมาดามฟินมากๆนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณนะคะลูกค้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ